เรื่องราวที่ผมจะเล่าในต่อไปนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านที่ส่งเข้ามากันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ท่านจะรับชมในวิดีโอนี้ เราขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส้มโอพยาบาลสาวสวยผู้โลภมากกับคุณวินเนอร์ผู้ไม่เอาไหน ส้มโอเป็นพยาบาลสาวสวยที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด ทำให้มีผู้ชายมากมายเข้ามาจีบเธออยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นหนุ่มวัยทำงานนักธุรกิจ หรือแม้แต่คนไข้ในโรงพยาบาลส้มโอเป็นคนฉลาด และรู้ว่าตัวเองสามารถใช้รูปลักษณ์และเสน่ห์ของเธอเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้ เธอจึงหลอกลวงผู้ชายเหล่านั้นด้วยความสามารถที่แสนลื่นไหล และหลอกเอาเงินทองจากพวกเขามาใช้จ่ายตามใจชอบ ทุกวันส้มโอจะโทรหาผู้ชายหลายคนที่เคยหลงรักเธอ บอกว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินเพื่อเป็นข้ออ้าง โดยที่เธอไม่เคยคิดจริงใจต่อใครส้มโอเล่นเกมแห่งความรักนี้อย่างชำนาญ และผู้ชายที่หลงรักเธอต่างก็พร้อมจะจ่ายทุกอย่างที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญแพงๆหรือแม้แต่การซื้อรถบ้านเพื่อให้เธอ การเล่นกับความรู้สึกของผู้ชายเป็นเรื่องที่ส้มโอถนัดแต่วันหนึ่งเธอก็ได้พบกับคุณวินเนอร์ชายผู้มีอายุราว40 ปี คุณวินเนอร์มาโรงพยาบาลเพื่อ รักษาโรคเล็กน้อยและได้พบกับส้มโอ เขาหลงเสน่ห์ในความสวยและความอ่อนโยนที่เธอแสดงออกมา คุณวินเนอร์เป็นคนที่มีฐานะดีเพราะมีสมบัติและที่ดินมากมายที่สะสมมากับภรรยาเก่าที่จากไป คุณวินเนอร์เข้าไปพูดคุยกับส้มโอและชวนเธอไปกินข้าวดูหนังหลังเลิกงาน ด้วยความที่ส้มโอเห็นว่าคุณวินเนอร์น่าจะมีทรัพย์สินมากส้มโอจึงยอมรับคำเชิญนั้นทันที เธอวางแผนที่จะใช้เสน่ห์ของเธอเพื่อหลอกเอาสมบัติจากคุณวินเนอร์ หลังจากที่กินข้าวและดูหนังเสร็จคุณวินเนอร์ก็ใช้แผนวางยาสาวส้มโอ และหลังจากวันนั้นเขาก็ได้เธอมาเป็นเมียส้มโอเริ่มมีอาการเหมือนจะตั้งท้องลูกคนแรก แต่เธอกลับรู้สึกเสียใจที่ต้องมาพบว่าคุณวินเนอร์ไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น วินเนอร์ที่แท้จริงเป็นเพียงคนรับจ้างทั่วไปที่ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ที่เขาดูร่ำรวยเพราะใส่ทองปลอมและเสื้อผ้าที่ได้จากตลาดนัด ด้วยความที่ส้มโอเชื่อในภาพลักษณ์ที่คุณวินสร้างขึ้นมาเธอจึงตกลงปลงใจเป็นภรรยาเขา เมื่อความจริงถูกเปิดเผยส้มโอรู้สึกอับอายและไม่รู้จะทำอย่างไรดี เธออยากจะทิ้งคุณวินไปแต่ก็กลัวว่าลูกในท้องจะไม่มีพ่อ เธอรู้สึกเสียใจที่ความโลภและความหลงผิดของตัวเองทำให้เธอต้องมาอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ หลังจากที่ส้มโอเรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณวินชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เธอต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ชีวิตที่เคยหรูหราและเต็มไปด้วยความสุขสบายของเธอกลายเป็นความทรงจำที่ห่างไกล ส้มโอต้องเผชิญกับชีวิตที่เรียบง่าย และต้องปรับตัวให้เข้ากับความจริงที่เธอไม่เคยคาดฝัน แม้ว่าคุณวินจะไม่ใช่เศรษฐีตามที่ส้มโอเคยหวังแต่เขาก็เป็นคนที่มีความรัก และความห่วงใยให้กับส้มโออย่างแท้จริงคุณวิน พยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูแลส้มโอและลูกในท้องของเธอ แม้ว่าคุณวินจะไม่มีทรัพย์สินมากมาย แต่เขาก็มีหัวใจที่ใหญ่ และเต็มไปด้วยความรักที่พร้อมจะมอบให้ส้มโอและลูก ส้มโอเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอไม่เคยให้ความสนใจมาก่อน ความเรียบง่ายและความจริงใจของคุณวินทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงในชีวิต เธอเริ่มตระหนักว่าเงินทองและความหรูหราไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้อย่างแท้จริง แต่ความรักและความอบอุ่นจากคนที่เธอรักนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า เมื่อเวลาผ่านไปส้มโอก็ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับชีวิตใหม่ของเธอ และเริ่มสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณวินเธอเลิกหลอกลวงผู้ชาย และหันมามี ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ส้มโอตัดสินใจที่จะอยู่กับคุณวินและลูก และเธอเริ่มตระหนักว่าชีวิตที่เธอเคยหลงใหลในอดีต นั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ไม่มีความหมายใดๆ ส้มโอเริ่มหันมาใส่ใจดูแลลูกในท้องของเธอ และเตรียมตัวที่จะเป็นแม่ที่ดี คุณวินก็ดูแลเธออย่างดีแม้จะไม่มีทรัพย์สินมากมาย แต่เขาก็มีความรักและความห่วงใยที่มากพอสำหรับส้มโอและลูกในท้องของเธอ ในที่สุดส้มโอก็ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากเงินทองหรือความหรูหรา แต่จากความรักและความอบอุ่นที่คนในครอบครัวมอบให้กัน ส้มโอได้พบความสุขที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน และเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขที่แท้จริงที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินทอง